นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับกับ Mitsubishi Pajero นะครับปี สองพันสิบหก นะครับขึ้นมานะครับตัวนี้วิธีถอดไม่ยากนะครับ เราใช้เครื่องมือที่เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกงัดแล้วก็มีไขควงนะครับใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะใช้พลาสติกสอดจากด้านล่างนะครับ อ่าเข้ามาอย่างนี้ นะครับ เพื่อให้เกิดที่จับตัวขอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอดคิ้วออกมาก่อน แบบนี้นะครับ มันก็จะมีกิ๊บ ล็อกต่างๆนะครับ ที่คิ้วข้างละสามตัวนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็มีช่องว่างที่เราจะจับหน้ากากแล้วนะครับ ก็ ขึ้นมา แล้วก็ใช้เกียง ใช้เกียงเสียบบนนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวขอบหน้ากากนะครับ มันจะไปชนกับ ขอบคอนโซลอ่า นี้นะครับ นี่มันก็ป้องกันรอยนะครับ ที่มันอาจจะเกิดการเสียดสีด้านบนได้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัว ชุดปลั๊กแอร์ นะครับออกมา อย่างนี้ นี่ครับถอดหน้ากากออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ถอดน็อตเกลียวปล่อย นี่นะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวเครื่องออกมานะครับ ก็จะเจอปลั๊กต่างๆนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมี ปลั๊กเสา จี พี เอส ปลั๊กเสาอากาศนะครับ ปลั๊กภาพกล้อง ภาพจอเพดานนะครับ ยู เอส บี นี่ปลั๊กภาพกล้องหลังนะครับ ปลั๊กแคนบัสปลั๊กไฟนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เราก็ทำการนะครับถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเสียบต่อปลั๊กแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่า ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ